เจ๊น้ำแข็ง5 บาท น้ำแข็ง5 บาท น้ำแข็ง5 บาท ได้จ้ะ5 บาท 5 บาทนะ โอนจ่ายนะเจ๊ สแกนได้ตรงนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวโอนไป1,000นะทอนมาให้ด้วย995 บาท อ๋อไม่ได้จ้ะ ไม่รับโอนแลกเงินสด ไม่ได้เหรอ ไม่ได้งั้นก็ไม่ซื้อ <laughs> อ๋อไม่เอาจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันวันหนึ่งที่ขายได้สักกี่บาทแลกตังก็ไม่ได้ เนี่ยจะไปธุระก็ไม่ได้ ใจดำไม่มีน้ำใจ วันวันหนึ่งจะขายได้สักกี่บาท วันวันหนึ่งกูขี้ขายได้กี่บาท รู้ไหมว่าถ้ากูไม่มีลูกค้าเหมือนมึงสักคนหนึ่งกูสบายใจมากค่ะ แหม ที่นี่เป็นร้านขายของชำไม่ใช่เคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ไม่ใช่ธนาคาร มึงอยากได้เงินมึงไปธนาคารค่ะ ธนาคารเขามีกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนสาขามึงไปค่ะ ที่นี่ร้านขายของไม่ใช่ที่แลกเงิน แหมมักง่ายสันดานว่าจะไม่ด่าเลยเนี่ยไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะไม่มีลูกค้าเหมือนมึงสักคนหนึ่งกูสบายใจค่ะ ไม่เอา ไม่ให้แลกไม่ให้โอนแลกก็ไม่เอา วันวันหนึ่งไพ่ข้อมาได้สักกี่บาทเทียมัวได้พวกเปรตเหมือนมึงนี่แหละออกออกไปไม่ซื้อก็ออกไปไป ร้านค้าอะไรไม่มีเบี้ยเช้าเช้า ร้านค้าขายของเยอะแยะตังค์ไม่มีได้ยังไง ออกไปออกไป อะไรเนี่ยเฮ้ยไปก็ได้แม่ค้าร้านนี้บ้าไปไปแม่ไปได้ไปให้เร็วนะไปนี่บ้าเล็กตังค์ก็ไม่ได้ ไอ้ก็ได้แม่ค้าร้านนี้บ้าให้เร็วนะไปนะไปนะ อีบ้า